หัวบัวแก๊สขึ้นสนิม มีวิธีแก้ง่ายๆ ตามนี้ครับ ใช้น้ำโค้กแล้วก็ยาสีฟัน แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าขวดไปเรื่อยๆนะครับ เขย่าจนให้เข้ากัน จนยาสีฟันละลายกลับไปกับน้ำโค้ก หลังจากนั้นใช้หัวบัวลงในถ้วยครับ หัวบัวที่ขึ้นสนิม เราใช้น้ำโค้กที่เราผสมกันกับยาสีฟันไว้นะครับ ค่อยๆหยอดไปทีละนิดทีละนิด หรือจะเททีเดียวเลยก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แช่ไว้ประมาณสัก ห้านาทีนะครับผม หรือจะมากกว่านั้นหรือจะน้อยกว่านั้นก็ได้ตาม เวลาที่เราจะใช้นะครับ จุ่มๆเขย่าเขย่านะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ เอาขึ้นมานะครับผมจะใสปิ้งเลยนะครับผม มันได้ของใหม่นะครับ หัวบัวปิกนิกก็เอากระดาษเช็ดชู่มาเช็ดครับ มันได้ของใหม่เลยครับ ไม่ต้องไปซื้อ